เจริญพรญาติโยมอีกทีหนึ่งนะ ให้เราคุยกันสบายๆนะอยากให้ ไม่เครียดเพราะว่า คือตัวอักษรเนี่ยเป็นเรื่องที่ คำสอนพระพุทธองค์ทั้งหมดเป็นเรื่อง ลึกซึ้ง เข้าใจได้ยากแทงตลอดได้ยาก ดังนั้นเนี่ยจึง ไม่ได้ด้วยความต้องการความเครียดความอะไรก็ตามแต่ความกลัวยมนิ่ม ความตื่นเต้นอะไรทั้งหมดเนี่ยเข้าใจธรรมะไม่ได้เลยอันนั้นฟังไปเหมือนกับว่าไม่มีหน้าตาไม่มีตัวตนตอบไม่ได้ก็ไม่อายเพราะเรา ไม่รู้ ใช่ไหมไม่รู้มาเยอะแล้วดังนั้นเนี่ยชาตินี้ไม่รู้อีกเนี่ย แต่ว่าเรากำลังทำความรู้ไปเรื่อยๆนะวันนี้ คืออาตมาพยายามจะ หาวิธีการทำให้ ชาวบ้านแก้งได้เข้าใจอริยสัจแบบ อะไรดีแบบ น้อมใจเชื่อไปก่อน เพราะว่าการเข้าใจ การน้อมใจเชื่อในเรื่องของอริยสัจก็มีประโยชน์ด้วยสัญญาจำว่าอริยสัจคืออะไร นะคือถ้าเราเข้าใจอริยสัจแล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่สะสมต่อติดตัวไปจริงๆคำสอนทั้งหมดเนี่ยโพธิสัทธาเนี่ย ก็สรุปลงที่อริยสัจ เรามาทวนอริยสัจกันก่อน ตื่นเต้นไหม ไม่นะ ตรงนี้เนี่ยต่อจาก กรรมวิบากกรรมสกตาแล้วมีอะไรอีกเอ่ย ใครจำได้มั่ง ถ้าเผื่อว่าเรา ศรัทธาในวิบากว่า กุศลที่เราทำเนี่ยจะให้ผลเป็นความ สุข บาปอกุศลให้ผลเป็นความ จะทำอะไร ทำกุศลนะนี่ก็คือหมายความว่าอย่างน้อยพระองค์ก็แสดงเอาไว้เกี่ยวกับเรื่องของวิปากศรัทธาเนี่ยว่า โลภะไปเป็นเปรต โทสะไปเป็นสัตว์นรก นะแล้วก็ถ้าเผื่อว่ามีความหลงไปนะเป็นกำลังเนี่ยก็จะเป็นสัตว์เดรัจฉาน ถ้าเราให้ทานรักษาศีลก็ไปสุคติแล้วแต่ว่าแต่ละชั้นก็จะมีบอกว่าทำทานแบบไหน ไปดุสิตทำทานแบบไหนไปดาวดึงส์ จริงๆมีเนี่ยต้องให้ตุ๊โป๊ะเป็นคนบอกไงว่า ทำทานแบบไหนทำจิตแบบไหนไปดาวดึงส์มีนะ ทำจิตแบบไหนไปดุสิตเหมือนกับว่าให้ทานแบบ ไม่คิดว่าจะได้ผล จะดุสิตขึ้นไป ถ้ายังหวังผลอยู่ก็ยังเป็นชั้นต่ำๆมีไหมว่าทำทานไม่หวังผลโยมนิ่ม มีไหม
โยมทำ
ดีแบบนี้แสดงว่าถ้าให้ผลนี่ใส่ขึ้นไปข้างบนนะเหมือนนางวิสาขานิมมานรตรีอะไรแบบนี้นะ ดังนั้นอันนั้นเป็นเรื่องของแต่ถามว่าสุคติเนี่ยสำหรับพวกเราเป็นไงเอ่ย เนยยปฏิปทาเราสุคติเราเป็นยังไง พึ่งไม่ได้ เพราะว่าเราเป็นศิษย์ เขาเรียก เป็นทาสรองพระบาท เราจะรู้ว่าสิ่งที่พระองค์ต้องการคืออะไรต้องการจะสื่อให้เราว่า สุขมันไม่มีสาระนะ บอกพวกเราไว้คือเหมือนว่าท่านแสดงอนุปุพพิกถาใช่ไหมเรื่องทานเป็นต้นแล้วก็จบด้วยอริยสัจ ดังนั้นเนี่ยพวกเราเนี่ยฟังอนุปุพพิกถามาเยอะยัง เรื่องทานอานิสงส์ของทาน คราวนี้พอกรรมสกตาศรัทธาแล้วก็มาสู่ ตถาคต โพธิศรัทธานะตรงนี้จะเป็น ตถาคต โพธิ ศรัทธา ตถาคตศรัทธาถ้าเราตัดสองคำเนี่ยนะคำนี้กับคำนี้เนี่ย ดังนั้นก็คือจริงๆแล้วเขาไม่ได้ตัดหรอกแต่ว่าในเนื้อความข้างในเนี่ยมันมีอยู่ว่าเชื่อในตถาคตและศาสนาของตถาคตควบกันนั่นแหละแต่หมายความว่าจริงๆแล้วเนี่ยก็คือการเชื่อในการตรัสรู้ดีตรัสรู้ชอบของ ตถาคต แต่คนที่จะ เชื่อในการตรัสรู้ชอบของตถาคตเนี่ยจะไม่ศรัทธาต่อตถาคตมีไหม ไม่มีหรอกดังนั้นหมายความว่าถ้า โดยสภาวะที่เอื้อต่อการปฏิบัติเนี่ยถ้าเรารู้ว่าโอเคเราศรัทธาต่อตถาคตเนี่ยคือการระลึกในพระพุทธคุณ แล้วเมื่อไหร่ที่เราศรัทธาต่อตถาคตแล้วเนี่ยจะไม่มีเลยที่จิตเราจะไม่น้อมไปใน คำสอน บางคนเนี่ยเอาแต่ ระลึกในพุทธคุณใช่ไหม ระลึกถึงพระรัตนตรัยมากเลยแต่ไม่ยอมพิจารณาอริยสัจเลยนะคำสอนมีไหม มีไหม มีก็คือพวกเราไหม ก็คือเรามีความรู้สึกว่าโอ้โหเราพระรัตนตรัยนี่เราเคารพมากเลย แล้วยังไง แล้วคำสอนพระองค์เนี่ยก็คือ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือถ้าท่านบอกว่าถ้าศรัทธาต่อตถาคต ต้องศรัทธาต่อศาสนาของตถาคตด้วย ไม่ใช่เอาแต่ สรีระหรือเอาแต่คุณของพระพุทธองค์ พระองค์มีคุณก็จริงแต่ว่าพระพุทธองค์ต้องการช่วยพวกเรา ดังนั้นหมายความว่าอย่าจับแค่ตรงนั้น เพราะตรงนั้นง่ายไหมเราเคารพพระรัตนตรัย ง่ายไหม ง่ายก็มีไม่ง่ายก็มีนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่สำคัญคือตถาคตบอกว่าให้ศรัทธาต่อศาสนาด้วยดังนั้นอะไรคือโพธิ คืออริยสัจเนาะ เรามาช่วยทำความเข้าใจเรื่องของอริยสัจเพื่อจะไปดูสังสารวัฏ อันนี้คือคำสอนนะเพราะว่า คำสอนที่พระองค์แสดงเรื่องของ อริยสัจก็คือหนึ่ง ทุกข์ เราจำกันได้แล้วทุกข์คือ ชาติถึงอะไร ชาติ ถึง ชาตินี้ก็หนึ่งกองใช่ไหมแล้วก็จะมี ชาติ ชรา มรณะ ไปเรื่อยๆ ถึงอะไรเอ่ย หวังสิ่งใด ไม่ได้ ดังนั้นเนี่ย ว่าโดยย่อ ทั้งหมดเนี่ยท่านย่อ ว่า อุปาทาน ขันธ์ ดังนั้นถามว่า ตรงนี้บอกอะไรเรา ท่านบอกว่า ชาติชรามรณะโสกะปริเทวะ ทุกโทมนัสอุปายาสคือความคับแค้นใจหวังสิ่งใด ประจวบกับสิ่งที่ไม่รักพลัดพรากจากสิ่งที่รักหวังสิ่งใดไม่ได้สิ่งนั้นนั้นก็เป็นทุกข์ว่าโดยย่ออุปาทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ ไหนลองบรรยายเรื่องทุกขสัจให้อาตมาฟังหน่อยใครมองเหลี่ยมมุมอะไรกับทุกขสัจบ้าง โยมแอนเห็นอะไรบ้างทุกขสัจ ไม่ผิดไม่ถูก ต้องฝึกพิจารณาว่าเราเห็นอะไรในทุกขสัจ
เกิดจากการที่เราเข้าไปยึด
โยมแอนบอกว่าเข้าไปยึด แล้วยังไงต่อไหม ไปยึดเป็นตัวเป็นตน
ก่อตัวตน
นี่ส่วนหนึ่งนะทุกคนฟัง โยมแม่จิน เนี่ยแค่ตรงนี้นะทุกขสัจนะความจริงคือทุกข์ ก็บอกไปอีกว่าชาติ ชรามรณะโสกะปริเทวะทุกข์ตรงนี้มีกี่กอง ชาติตรงนี้มีหนึ่งนะ บวกกับตรงนี้เท่าไหร่10กอง ทุกตรงนี้11ว่าโดยย่อสังกิตเตนะปัญจุปาทานขันธารูอุปทานขันธ์ห้าเป็นทุกข์ โยมแม่จิน รู้สึกยังไงเอาแค่นั้นอะความรู้สึกของเราต่อคำว่าทุกขสัจหรือสิ่งเหล่านี้ อยากได้อะไรแล้วไม่ได้ สิ่งนั้นก็เป็นทุกข์ หวังสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังหวังก็รู้สึกว่ามันเป็นทุกข์ใช่ไหมก็คือเราแสดงว่าเรามองเห็น1 ใน 11ใช่ไหม โยมนิ่ม พูดอะไรก็ได้เกี่ยวกับทุกขสัจเนี่ย
เหมือนกับว่าเราได้เห็น เวียนว่ายตายเกิดความทุกข์
เวียนว่ายตายเกิดชาติใช่ไหม ชราแล้วก็ต้องตายนี่ก็อีกมุมหนึ่งนะนี่ก็เห็นไหม โยมนิ่มก็มองเห็นการเวียนว่ายตายเกิดในทุกขสัจ อะไรก็ได้เพราะนี่ก็คือชาติเกิดใช่ไหม ชราก็ง่อม มรณะก็ ตาย สิ่งเหล่านี้ที่เราวนเวียนกันอยู่หลายภพหลายชาติเป็นทุกข์ไหม เป็นมองมุมนี้ก็ได้อันนี้โยมแม่จินโยมเอื้องมองในส่วนของ ในปัจจุบันนั่นแหละหวังสิ่งใดแล้วไม่ได้หวังมันเป็นทุกข์ แสดงว่ารู้สึกยังไงว่าหวังสิ่งใดแล้วไม่ได้ดังหวังแล้วทำไมยังหวังอยู่ ทำไมยังหวังอยู่ เห็นไหม คือเรารู้ทั้งรู้ใช่ไหมว่าหวังสิ่งใดไม่ได้ดังหวังแล้วทำไมหวัง แสดงว่าต้องมีความผิดปกติใช่ไหม อันนี้คือพื้นฐานความเป็นจริงเราต้อง เข้าไปหาความเป็นจริงและให้ความเป็นจริงเนี่ย เขาเรียกนะตบหน้าเราคือเราคัดง้างไม่ได้ แต่ถ้าใครที่ไม่ใช่บัณฑิตหรือเป็นคนที่ความเป็นจริงไม่เอา คนนั้นใช้ไม่ได้อยู่วัฏฏะต่อไป ทุกข์ต่อไป แล้วก็ต้องมีอุปนิสัยคือจะต้องลงนรกต่อไป ไม่มีใครหน้าไหน ที่จะไปเกิดอีกแล้วไม่ลงนรก
แล้วถ้าสมมติว่าสิ่งที่เราหวัง เราไม่ทราบว่าคือเรายังมีความหวังว่ามันจะเป็นไปได้
เจริญพร เพราะว่าปัญหาเราเนี่ยมีหน้าที่คือหวังถูกไหมแต่ถามว่าสิ่งที่เราจะได้เนี่ยมันขึ้นอยู่กับการหวังไหม อันนี้คือสิ่งที่เราจะได้ใช่ไหมได้บ้านได้รถเนี่ยคือเราเห็นเราได้ยินได้ครอบครองสิ่งนั้นเนี่ยมาจากไหน สิ่งที่เราจะได้มาจาก กรรมในอดีต เราเคยให้บ้านให้รถให้ทานให้ทำนู่นทำนี่มาไหม แม้ว่าจะเกิดจากความไม่รู้ ถามว่าไม่รู้ทำบุญได้ไหมได้ ทำบาปก็ได้แต่ถ้าเผื่อว่าเราหวังเนี่ยแสดงว่าเราหวังผลตรงนี้เป็นสุขไหม ที่เราบอกว่าเราหวังแสดงว่าเราหวังจะได้ดีๆใช่ไหมแสดงว่าดีๆนี้ต้องมาจากบุญหรือบาปในอดีต บุญมีมากหรือมีน้อย น้อยมากๆนี่เรายังไม่ได้คุยกันลึกๆนะแต่บอกไว้ก่อนว่า ในอดีตน้อยมากเลย สุคติ แล้วก็ กุศลที่เราทำเนี่ยน้อยต้องบอกว่าน้อยจริงๆเทียบกับบาป จริงๆอ่ะถ้าเอาไอ้บุญที่เราทำมาในอดีตนะที่หาเบื้องต้นไม่ได้จริงๆมันไม่น้อยหรอกมันเยอะแหละ แต่พอมาหารด้วยบาป มันกลายเป็นน้อยทันทีเลย พอนึกออกไหมอะไรที่หารด้วยอนันต์ คือบาปเราเป็นอนันต์เพราะอะไรเอ่ยที่อาตมาเคยบอกว่านักขสิกสูตร ก็คือพูดกับพวกเราจะเข้าใจกว่าโยมที่ไม่เคยฟังถามว่าเราต้องจำสูตรนี้ไว้ว่าฝุ่นปลายเล็บ แสดงว่าที่พวกเรากำลังไปเนี่ยกำลังจะเข้าในอัตราส่วนของนักขสิกสูตรคือฝุ่นปลายเล็บ ถ้าไม่ฝึก เราจะอยู่อัตราส่วนนั้นคือไปสุคติเนี่ยเราหวังได้แค่ฝุ่นปลายเล็บ จะไปอบายเนี่ยโอกาสเท่ากับผืนปฐพี ดังนั้นเนี่ยเรา ต้อง ที่อาตมาถามว่าทำไมต้องปฏิบัติ เพราะนักขสิกสูตรเนี่ยด่านแรก แล้วพอหลุดด่านนี้ไปเจอเต่าตาบอดทุติยชิครสูตร กลับขึ้นมายากอีกสองสูตรนี้ยังทำให้ รู้เลยว่าในอดีตเราเป็นยังไง สุคติน้อยมาก กุศลน้อยมาก ถึงจะเยอะเพราะว่าเยอะเพราะอะไรเอ่ย หาเบื้องต้นไม่ได้คำว่าหาเบื้องต้นไม่ได้คือมันนานมากๆเพราะไอ้สิ่งที่นานมากๆเนี่ย ไอ้กุศลที่เราทำเนี่ยถึงแม้ว่ามันจะน้อยแต่ว่า มันก็เยอะพอที่จะส่งให้เราเห็นดีเห็นไม่ ที่เราทุกวันนี้ที่เราเห็นว่ามันสุขเนี่ย เราเห็นว่ามันมีสาระเพราะว่ามันเยอะ ใช่ไหม แค่ในชาตินี้รู้สึกเยอะไหม แค่เราไม่พิการแค่เราไม่เป็นขอทานเราไม่เป็น คนเข็นใจเนี่ยถามว่าทุกวันนี้เนี่ยต้องบอกว่ากุศลวิบากก็ส่งนะแม้กระทั่งร่างกายเราเนี่ยเป็นกุศลกรรมชรูปนะ ดังนั้นถามว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยเนื่องจากว่าในอดีตเนี่ยมันนานมากถึงแม้ว่ามันน้อย แต่คราวนี้สิ่งที่พระองค์แสดงทั้งหมดเพื่อให้เทียบกับอะไร ไม่ได้ให้เรามีความรู้สึกว่าหยามใจว่าแบบ โอ้สุขก็ยังเยอะอยู่ สิ่งคำสอนทั้งหมดเนี่ยพระองค์บอกว่าให้เอา สุคติ หารด้วยทุกขติ ทำไมต้องหาร คือหมายความว่าสุคติเนี่ยน้อยไหม น้อยที่ดูจากสูตร คือไม่มีใครรู้เลยถ้าพระพุทธองค์ไม่ตรัสรู้ ตรงเนี้ย ยาวแค่ไหนแล้วเป็นยังไงเนี่ยไม่รู้เลยแต่ตอนนี้เนี่ยเราถอดรหัสมาทีละอันแล้วเรารู้ว่า นักขสิกสูตรทุติยชิครสูตรหรือพระสูตรเกี่ยวกับท้าวสักกะหรือใครก็ตามแต่ที่เป็นตัวอย่างให้เราว่าแม้ว่าท่าน smart แค่ไหนขึ้นไปแล้ว ยังหวั่นไหวกับ อัสสาทะอัสสาทะคือความน่าเพลิดเพลินยินดีแล้วตัณหาเราเข้าไปติดข้อง ต่อให้บุญแค่ไหนก็แพ้ ความติดข้อง เพราะความติดข้องเป็นพื้นเลยนะ ถามว่าเราเนี่ยเป็นพื้นไหมความติดข้อง ตั้งแต่ตื่นนอนเป็นเราไหมเป็นเราที่เห็นไหม เป็น มีใครบ้างว่าเราไม่เห็น ว่าการเห็นไม่ใช่ของเรา ดังนั้นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยติดตัวอยู่แล้วก็สำคัญกับคนอื่นอยู่บ่อยๆมานะดังนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยเป็นพื้น นั้นสุคติเนี่ย ถ้าดูแล้วเนี่ยเหมือนจะมากเพราะว่า ชาตินี้ก็ส่งให้เราแบบ นับไม่ถ้วนเหมือนกันนะสุขของเราเนี่ยสุขและทุกข์คละเคล้าไหมคละเคล้าแต่ ตรงนั้นไม่ใช่คำสอน กรรมสกตาคือเรามีกรรมเป็นของของตนเนี่ย ในลัทธิอื่นเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่าเขาก็มีความเชื่อเรื่องเขามีกรรมเป็น ของของเขาอยู่แต่ตรงนั้นสุขบ้างทุกข์บ้าง แต่ของพระองค์ไม่ พระองค์บอกว่า สุคติน้อย ไม่มีสาระ สาระคืออะไร สาระ มีใครตอบถูกใจอาตมาบ้างแค่นั้นเอง ไม่คุ้มอะไรอีกสาระ คำว่าสาระคำเดียวนะ จุดหมายปลายทาง ใช่ใช่แต่ว่าในส่วนที่ ผมแสดงไปเยอะๆคำสอนที่เราพยายามเอาของพระองค์มาตกผลึกนะ คราวนี้บอกว่าสุคติเนี่ยมีน้อยแล้วก็ไม่มีสาระคำว่าสาระนี่คืออะไรเอ่ย สิ่งไม่มีค่าใช่ ใกล้แล้วใกล้แล้ว สุขสาระ เกือบแล้วจริงๆก็เข้าไปขานึงแล้วสุขสาระเนี่ยเข้าไปขานึงแล้ว นี่ใกล้แล้ว สุขสาระเนี่ย อาตมาถามว่านะ สุคติเนี่ย คือเรามีความรู้สึกว่ามัน เขาเรียกนะ มันมีเยอะหรือมันมีค่า สำหรับสัตว์ทั่วไป ถ้าไม่ได้ฟังคำสอนเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่าทุคติหน้าตาเป็นอย่างไร แล้ว เราเป็นไปมายังไงในอดีต นะดังนั้นพระองค์แสดงพระองค์หักล้างก่อนว่าสุคติมันมี แต่ว่ามันมีไม่เยอะถ้าเทียบกับ ทุคติ ไม่ที่ผมพูดให้ทุกเราฟังเนี่ยไม่ต้องไปตีข้างนอกดังนั้น ตอบให้ตรงผมว่าที่เราคุยกันในสาระคืออะไร ประโยชน์ที่เราจะเข้าใจอริยสัจตอนนี้ ไม่ใช่ที่พึ่ง ขออีกคำขอครั้งสุดท้าย <laughs> สาระคืออะไรสาระคือ ความหวังได้ไหมได้
ใจอาจารย์ถ้าทางใจไปไม่ถูก
ความมั่นคง อย่าซีเรียสนะเราคุยกันสบายสบายอย่าซีเรียสนะไม่มีสาระนี่คืออะไรคำว่าสาระคำเดียวนะ คุณ คืออะไรคุณอัสสาทะ ใช่ไหมเราคุยเรื่องอัสสาทะกันเยอะถูกไหม สุคติเนี่ยมันมีอัสสาทะมีคุณ พอมีคุณแล้วเนี่ย จริงๆแล้วคุณไม่ได้จริงๆ คือหมายความว่าคุณเพราะใครให้ ตัณหาให้นะดังนั้นหมายความว่าเพราะว่าพระองค์แสดงมาว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่คือขนาดทุกขตินะยังไม่ได้พูดถึงทุกข์จริงๆทุกข์จริงๆอยู่ไหน ถ้ามองด้วยปริมาณเราจะเห็นว่ารถก็มีคุณบ้านก็มีคุณ ลูกพ่อแม่โต๊ะทุกอย่างมีคุณหมดเลยถ้าพูดโดยปริมาณ ขันธ์ห้าจะมีคุณเยอะไหมถ้าปริมาณ เยอะแต่จริงๆแล้วโทษถึงแม้ว่ามันจะมองไม่เห็นแต่โทษมาก โทษคืออะไรเนาะ มันไม่เที่ยงใช่ไหมเพราะมันเกิดดับไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็น อนัตตาตรงนั้นเป็นความเป็นจริงที่เราเข้าไม่ถึงแต่ว่าพระองค์แสดงออกมา เพื่อให้เห็นว่าถ้าเราถือขันธ์ที่มันมีสภาพของ อะไรเอ่ย การเกิดดับก็คือแปรปรวนบีบคั้นและ ขันธ์ตรงนี้เป็นยังไง เกิดดับนะ พอมีการเกิดดับเกิดอะไรขึ้น แปรปรวน แปรปรวนแล้วเป็นไงอีก บีบคั้น บังคับไม่ได้ สิ่งเหล่านี้แหละก็คือโทษของขันธ์ห้านะ นี่คือโทษของขันธ์ห้าเป็นโทษจริงๆ ทุกขตินี่คือส่วนหนึ่งก็คือเป็นลักษณะของ เป็น โลกวิสัยเป็นเรื่องกรรมนิยามในการที่ลงโทษสัตว์แต่ถามว่าแค่ทุกขตินี่ก็ ไม่เอาแล้วไม่ต้องพูดถึงตัวนี้ ดังนั้นหมายความว่าเราจะต้องเห็นบัญญัติแบบนี้ก่อนเนี่ยว่าทุกขติมันมากกว่าเพราะว่าทุกขติเนี่ยมันไม่มี เขาเรียกอะไรเอ่ยมัน อนันต์ที่ตุโปบอกมันคือมากจนกระทั่งพอสุคติเรามีอยู่เนี่ย พอไปหารทุกขติแล้วเนี่ยมันจะทำให้มันน้อย ดังนั้นหมายความว่า น้อยตรงนี้เนี่ยเราต้อง ตรงกรรมสกตาศรัทธาเนี่ย คือหมายความว่าเราจะต้องฟังเพื่อให้เห็นว่าสุคติ เรามีที่พึ่งสำหรับเราไหม แต่ตรงนั้นมันตรงนั้นเดี๋ยวค่อยคุยกันใน ก็เรียกนะมาคุยถึงตรงนี้แล้วอาตมากำลังคุยเรื่องของสุขวิปลาส นะเดี๋ยวจะอาจจะต่อตรงนี้อีกทีนึงเมื่อกี้ถึงไหนแล้ว ทุกขสัจ ใช่ไหม เมื่อกี้โยมนิ่มบอกว่า เห็นทุกขสัจก็คือการเวียนว่ายตายเกิดอันนี้ก็ดีนะ ทุกขสัจอยู่ที่ไหนตอนนี้ จริงๆมันนี่คือเนี่ยของเราเนี่ยทุกคนที่นั่งอยู่เนี่ยทุกขสัจหมดเลย อยู่ที่ตัวเรานั่นแหละ ดังนั้นหมายความว่าชาติก็เป็นเราทั้งแท่งเลย แล้วเกิดมาได้อัตภาพได้ขันธ์ห้ามาหลังจากนั้นก็แก่ เขาบอกว่าไงนะอาการงอม อาการงอกอาการ อะไรก็ตามแต่เนี่ยแสดงให้เห็นว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ย ทำงาน โทษทำงานอยู่ข้างในเรามองเห็นไหมเรามองไม่เห็นในระดับ ล้านล้านครั้งต่อลัดนิ้วมือเดียวเนี่ยจิตเกิดดับล้านล้านครั้งนั่นหมายความว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่ใช่วิสัยที่เราจะรู้เลย จึงทำให้เขาเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา แล้วเราโมแต่สนุกสนานใช่ไหมแต่ข้างในเนี่ยมีขบวนการเขาเรียกนะ เขาเรียกขบวนการอะไรดีเนรคุณ ดูแลแทบตายแต่ข้างในนี่เขาเรียกนะล้างผลาญอยู่ ทำลาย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 อยู่ นี่คือความเป็นจริงที่เราไปยึดถืออะไรไว้แค่นั้นเอง นึกออกไหมดังนั้นเนี่ยคือการชำแหละสิ่งเหล่านี้เนี่ยให้มันเห็นหลายๆมุม คืออาตมาก็พูดไม่ได้หมดหรอกแต่เพียงแต่ว่า พอเราพูดไปเรื่อยๆเนี่ยเราจะเริ่มเห็นว่าจริงๆแล้วทุกขสัจ เรามองเห็นว่าชาติชรามรณะโสกะปริเทวะจริงๆมันก็คือตัวเรานั่นแหละ คือขันธ์ห้านี่ต้องบอกว่า มันทุกข์อยู่แล้วแต่เพียงแต่ว่ามันไม่มีความรู้สึกอะถูกแล้วคือหมายความว่ามันคือสิ่งมีชีวิตหรือสิ่งไม่มีชีวิต มันทุกข์ในตัวมันเองถามว่าขวดน้ำทุกข์ไหม ทุกข์ไหม คือมันเป็นทุกข์ขังคือว่ามันถูกบีบคั้นเดี๋ยวสักพักหนึ่งพลาสติกก็เหลือง เดี๋ยวมันก็กรอบแล้วมันก็จะกลายเป็นอะไรสักอย่างหนึ่งพอสักพันปี นี่คือทุกข์ ทุกขัง เป็นทุกข์ ที่อยู่กับขันธ์ห้าทั้งหมดทั้งมีชีวิตและไม่มีชีวิตแต่บังเอิญ สัตว์ที่มีใจครองเนี่ยมีขันธ์ห้าเหมือนกับพลาสติกแหละแต่เพียงแต่ว่าเอามันมีนามธรรมเข้าไปขันธ์สี่คือ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เข้าไปครองขันธ์ห้า พอเข้าไปครองขันธ์ห้าเป็นไงเอ่ย ไปยึดเนี่ยยึดร่างกายเราเหมือนขวดน้ำนั่นแหละ เพียงแต่ว่ากลไกมันเป็นกรรมตกแต่ง อันนี้เขาเรียกอะไรเอ่ย อะไรตกแต่ง อุตุ อุตุก็คือความเย็นความร้อน นะหรืออาหารก็มีนะดังนั้นเนี่ยก็คือการปรุงแต่งเนี่ยมีสี่อย่าง กรรม จิต อุตุอาหารในร่างกายเราเนี่ยถูกปรุงแต่งด้วยสี่อย่างนี้ ดังนั้นหมายความว่า ขณะที่เราสูงเตี้ยยังไงเนี่ยถูกอะไรปรุงแต่ง ผิวขาวผิวดำหน้าตาคิ้วเป็นอย่างนี้ตาเป็นอย่างนี้กรรมตกแต่งเอามาจากไหนกรรมโยมนิ่ม กรรมไปเอาไอ้สิ่งเหล่านี้มาจากไหน การกระทำในอดีตแล้วก็ไปดึงหยิบฉวยเอา DNA ของพ่อแม่ ก็คือถ้ากรรมดีก็ไปดึงยีนเด่นออกมาแล้วก็เอามาตกแต่งแบบนี้เพราะนั้นคนในครอบเดียวครัวเดียวกันเนี่ยอย่างโยมหมอแอนเนี่ยโยมเอื้องก็หน้าไม่เหมือนกัน นึกออกไหมเพราะว่า ต่างคนต่างกรรมของตัวเองแต่กรรมของเราก็ไปหยิบ DNA พ่อแม่นั่นแหละ ดังนั้นจึงมีความคล้ายพ่อแม่แต่เราจะหน้าไม่เหมือนกันแม้กระทั่งฝาแฝดก็ไม่เหมือนกัน อันนี้เรื่องกรรมตกแต่งอยู่นะดังนั้นเพราะไปยึดสิ่งที่มัน ทุกข์ สิ่งนี้มันทุกข์อยู่แล้วโดยธรรมชาติเพราะว่ามันมีการแปรปรวนจากการเกิดดับ ทุกสิ่งทุกอย่าง ในจักรวาลนี้ ที่ ไม่พ้นไปจากคือถ้าเมื่อไหร่มีขันธ์ต้องมีการเกิดดับ เมื่อมีการเกิดดับแล้วเนี่ยสิ่งเหล่านี้ มีประจำอยู่ ในนั้นจากการเกิด